นิสัยเป็นสิ่งที่กำหนดโชคชะตาของคุณ ดวงดาวเป็นแค่เพียงแพะรับบาป รู้ดวงรายวันกับครูดาวมาแล้วนะคะ วันนี้ครูก็จะมาเปิดดวงชะตาของท่านที่เกิดวันศุกร์ประจำวันที่ 16 พฤษภาคม 2564 โดยใช้วิชาเลข 7 ตัวเขาเรียกว่าการชะตานะคะ เพื่อมาเปิดดวงชะตาให้กับทุกท่านนะคะ วันนี้ครูก็จะมีแฮนด์ครีมให้ทุกท่านเลือกเพื่อเปิดดวงชะตาของท่านนะคะ ก็ ถ้าท่านเลือกแฮนด์ครีมสีขาวหรือว่าเลือกแฮนด์ครีมสีชมพูครูก็จะจับนะคะรหัสดวงชะตาของท่านในวันที่ 16 พฤษภาคมนะคะ เอาล่ะเดี๋ยวครูนะคะ เปิดดวงชะตาของคนที่เลือกแฮนด์ครีมสีขาวกันก่อนเลยนะคะ มาดูกันค่ะว่ารหัสดวงชะตาของท่าน ที่เลือกแฮนด์ครีมสีขาวในวันนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ10 10 ลบ 7 ก็เท่ากับ 3 รหัสของท่านคือเลขที่ 1 คือ 3 นะคะ แล้วก็ 7 ค่ะ ขออภัยนะคะ 372 นะคะ รหัส นะของท่านคือ 372 เลขเด่นของท่านในวันนี้ด้วยนะคะ คือ 372 นะ 372 เดี๋ยวครูตั้งดวงก่อนนะคะ สักครู่นะคะ เดี๋ยวครูขอตั้งดวงแป๊บเดียวนะที่รักของครู524 157โอเค ได้เรียบร้อยแล้วนะคะ มาดูทางด้าน การงานของท่านกันก่อนเลยนะคะ การงานของท่านที่เลือกแฮนด์ครีมสีขาวในวันนี้นะคะ กัมมะเป็นดาวพุธนะคะ ไปสัมพันธ์ถึงปุตตะและสัมพันธ์ถึงหินะนะคะ ดูซิพุธ มีชิ่งไปที่ไหนอีก ชิ่งไปที่ภพพยยะนะคะ พยยะปัตตนิและปิตา การงานของท่านวันนี้อาจจะต้องเข้าไปแก้ไขปัญหาให้กับผู้อื่นนะคะอาจจะเป็นคู่สัญญาหุ้นส่วนหรือว่าอาจจะมีประเด็นนะคะสำหรับท่านที่เป็นหัวหน้างานก่อนเลยนะคะอาจจะมีในเรื่องราวที่ ต้องเช็คตรวจดูนะคะในเรื่องของคู่สัญญาหุ้นส่วนในเรื่องของเอกสารสัญญาเพราะว่าเป็นดาวพุธนะคะพุธไปสัมพันธ์ถึงหีนะ และไปสัมพันธ์ถึงปีตาท่านด้วยนะ ปีตาหมายถึงปากได้ด้วยเช่นกันฉะนั้นต้องระมัดระวังในเรื่องของการพูดการเจรจาเพราะไปสัมพันธ์ถึงเดี๋ยวนะคะ ปีตาไปถึงปัตตานีนะคะก็คู่สัญญาหุ้นส่วนคู่ครองคนรักได้ด้วยเหมือนกันนะคะใครที่ทำงานร่วมกันกับคู่ครองคนรักก็ต้องระมัดระวังไว้ด้วยนะคะอาจจะมีในเรื่องราวของการผิดข้องหมองใจกันแต่ถึงแม้ว่าจะมีเรื่องราวผิดข้องหมองใจอะไรกันก็ตามแต่นะคะ ดาวที่สัมพันธ์ถึงยังเป็นดาวคู่นะคะคู่มิตรคู่ ให้คุณกันอยู่แต่ว่าภพที่สัมพันธ์ถึงมันเสียเท่านั้นเองนะคะฉะนั้นต้องระงับปากระงับคำหรือว่าระมัดระวังในเรื่องของการตกปากรับคำหรือทำสัญญาอะไรกับใครไว้ถ้าหากว่าท่านยังไม่สามารถที่จะทำได้นะคะก็ต้องระมัดระวังด้วยว่านะถ้ารับปากไปแล้วถ้าทำไม่ได้จะเสียเครดิตของตัวท่านเองนะคะส่วนใครที่เป็นลูกน้องนะคะต้องระมัดระวังในเรื่องราวของการอาจจะแบบมีผู้ใหญ่เพ่งเล็งเนี่ยนะคะในเรื่องของการทำงานของท่านนะคะแล้วก็ บางท่านอาจจะมีผู้ใหญ่นะคะอาจจะมองคุณอยู่ลับๆนะคะดูการทำงานของคุณอยู่ลับๆนะคะถ้าหากว่าคุณทำอะไรที่ ปิดบังซ่อนเร้นอะไรไว้อยู่ก็ต้องระมัดระวังว่าท่านจะจับได้นะคะกรรมะสัมพันธ์ถึงปุตตะด้วยถ้าใครคิดที่ริเริ่มที่จะไปสมัครงานอะไรในวันนี้นะคะ บางท่านก็ยื่นอีเมลอะไรไปได้เนาะเพราะว่าจริงๆวันนี้ก็เป็นวันหยุดนะคะแต่ว่าสามารถที่จะนะคะ รีเริ่มนะคะงานใหม่ได้หรือว่าไอเดียอะไรใหม่ๆได้ด้วยเช่นกันคิดที่อยากจะทำสัญญานะคะในเรื่องของการเข้าหุ้นส่วนอะไรเช็คดูรายละเอียดนะคะของการทำสัญญาดีๆด้วยเพราะไปสัมพันธ์ถึงปัตตานีด้วยนะคะอาจจะมีเข้าไปข้องเกี่ยวในเรื่องราวงานใหม่ๆโปรเจกต์อะไรใหม่ๆนะคะมาดูในเรื่องของทางด้านการเงินการเงินเป็นดาวอาทิตย์นะคะกระดุมพระสัมพันธ์ถึงโภคาแล้วก็ไปทำสัมพันธ์ถึงทาสีนะคะดาวอาทิตย์ค่อนข้างที่จะเด่นพอสมควรแล้วก็ มีโอกาสในเรื่องของทางด้านเงินทองนะคะที่จะมีเข้ามาเพราะเป็นดาวอาทิตย์โภคาด้วยเนาะแล้วก็ไปสัมพันธ์ถึง ทาสีนะคะทาสีในคนในดูแลหรือการปกครองของคุณนะคะคุณอาจจะ เข้าไปช่วยเหลือแต่ว่าการช่วยเหลือนั้นในวันนี้นะคะก็จะมีความเขาเรียกว่ายังไงดีอะการช่วยเหลือของท่านเป็นที่ ภูมิใจภาคภูมิใจก็ได้หรือว่าเป็นที่ เหมือน มันจะเป็นความรู้สึกที่คนในปกครองของท่านนะรู้สึกว่ามีบุญคุณ มีซึ้งในน้ำใจต่อกันและกันเพราะว่าเป็นดาวอาทิตย์นะดาวอาทิตย์ก็คือ เป็นชื่อเสียงเกียรติยศอะไรค่ะก็ได้คำสรรเสริญเยินยอมาด้วยและดาวอาทิตย์นะคะเป็นการเงินก็แสดงว่าการเงินโดดเด่นในวันนี้เช่นเดียวกันนะคะ นั้นมีโอกาสสัมพันธ์ถึงโภคาได้ด้วยก็มีโอกาสที่จะได้ทรัพย์ได้เงินทองเข้ามาในวันนี้นะคะแต่ ยังไม่ค่อยนิ่งสักเท่าไหร่เพราะว่าฐานเป็นพระเกศอยู่นะคะก็มีโอกาส ถ้า มีโอกาสในเรื่องของการไปทำบุญช่วยเหลือนะคะก็เป็นอะไรที่ดีเพราะว่าอย่างที่คุณบอกแล้วว่า มีการนึกถึงบุญคุณพระคุณฉะนั้นวันนี้ก็เรียกว่าถ้าออกไปทำบุญก็ทำบุญคุณคนขึ้นนะกันนะ ทำบุญคุณคนขึ้นนะคะมาดูในเรื่องของสุขภาพกันนะคะสุขภาพเกี่ยวข้องในเรื่องของดาวพุธนะคะ ดาวพุธดาวจันทร์นะคะดาวศุกร์และดาวพฤหัสนะ เกี่ยวข้องในเรื่องของไขมันการอาหารการกินเรื่องปากนะคะเรื่อง ฮอร์โมน น้ำย่อยนะคะแล้วก็ระมัดระวังสำหรับบางคนก็คือเป็นในเรื่องของซีสต์อะไรด้วยนะดาวศุกร์นะคะดาวศุกร์ดาวจันทร์มันเสียเนาะดาวพุธเสียนะคะนั้นต้องระมัดระวังในเรื่องของโรคกระเพาะอะไรด้วยแล้วก็ดาวศุกร์สัมพันธ์ในเรื่องของ เพศสัมพันธ์นะคะโรคที่เกี่ยวกับในเรื่องของระบบสืบพันธุ์ได้ด้วยเช่นเดียวกันต้องเช็คดูดีๆนะคะบางคนมีปัญหาเรื่องของระบบประจำเดือนอะไรมาไม่ปกติก็ต้องนะคะดูแลตัวเองดีๆนะคะในเรื่องของอารมณ์ด้วยเช่นกันเนาะดาวจันทร์เสียในวันนี้และฐานเป็นพระราหูด้วยนะคะก็ต้องระมัดระวังเช็คดูดีๆถ้ามีโอกาสนะคะถ้าหากว่าใครมีประเด็นเป็นปัญหาในเรื่องของสุขภาพวันนี้นะเพราะว่า จันทร์ราหูก็ต้องระมัดระวังในเรื่องโรคที่หาสาเหตุไม่ได้นะคะอารมณ์บ่จอยหงุดหงิดง่ายก็ต้องระมัดระวังนะคะต่อมไทรอยด์นะคะมาดูในเรื่องของ ความรักกันบ้างความรักเป็นดาวศุกร์นะปัตตนินะคะสำหรับคนมีคู่ก่อนนะปัตตนิพยายะนะคะแล้วก็ไปสัมพันธ์ถึงปีตานะคะก็อาจจะมีเรื่องราวของไปสัมพันธ์ถึง กัมมะ ปุตตะแล้วก็หินะด้วยวันนี้ก็อาจจะมีในเรื่องราวนะผิดข้องหมองใจกับคู่ครองคนรักมีเรื่องราวแง่งอนกันพอกรุบกริบกรุบกริบนะคะ <laughs> ก็กรุบกริบเพราะว่านะ พุธศุกร์ ยังคงที่แบบเป็นดาวคู่กันอยู่แต่ว่าเป็นคู่ทางสุภาเนาะแต่ว่ามันไปชนภพเสียฉะนั้น ภพเสียบ่งบอกถึงนะคะอะไรที่มันเหมือนไปขุดเอาหินะนะคะไปขุดเอาเรื่องเก่าเรื่องเดิมขึ้นมาพูดขึ้นมาเป็นประเด็นเธอมีใครซ่อนไว้อยู่หรือเปล่าเป็นเรื่องหึงเรื่องหวงเพราะว่าปัตตนิพยายะด้วยนะคะแล้วก็ในเรื่องของความสัมพันธ์บางคนก็อาจจะนะคะต้องระมัดระวังในเรื่องของ ถ้า ระแวงคนรักว่าจะไปพูดคุยอะไรกับคนอื่นก็อาจจะเป็นเรื่องราวที่เป็นประเด็นหรือว่าเข้าใจผิดกันได้นะวันนี้ถ้าคิดว่าเดี๋ยวงอนกันก็ต้องกลับมาคืนดีกันอยู่ดีก็อย่าไปแง่งอนอย่าไปขุดคุยเรื่องเก่าเรื่องเดิมขึ้นมาเป็นประเด็นหรือพูดคุยกันในช่วงนี้นะคะ ส่วนคนที่เป็นคนโสดนะคะปุตตะสัมพันธ์ถึงกัมมะกัมมะก็ยังสัมพันธ์ถึงปัตตนิพยายะเอาละเข้าประเด็นกันอีกแล้วไม่รู้เป็นอะไรนะคะคนที่เป็นคนโสดระมัดระวังว่าคนมีคู่แล้วอาจจะมาจีบอาจจะมาแอลอาจจะมาแบบ พูดจาหวานล้อมนู่นนี่นั่นกับท่านก็ต้องระมัดระวังเช็คดูดีๆว่าเขามีคู่ครองคนรักหรือยังเขาเลิกกับคนรักของเขาหรือยังหรือว่าตัวท่านเองอาจจะไม่มั่นใจอาจจะมีความระแวงสงสัยในคนที่คุณไปแอบรักแอบชอบอยู่เอ๊ะเขาเลิกกับคนรักหรือยังหรือว่าไปแบบเหมือนแบบ พูดจาแซะนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะอีกนัยยะหนึ่งก็อาจจะไปเจอกับคนที่ เหมือนกับว่า มีคนรักแล้วเพิ่งเลิกลากับคนรักมาแต่ว่ายัง ยังคงพูดคุยกับคนรักเก่าอยู่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มาจีบคุณอะไรประมาณนี้หรือว่าคนที่ เป็นตำหนิได้ด้วยเช่นกันเพราะหินะสัมพันธ์ถึงพยายะนะคะอาจจะเป็นคนที่มีคนคุยเยอะอะไรเงี้ยยังมีเรื่องราวเก่าๆค้างๆคาๆอยู่ก็ต้องเช็คดูดีๆสำหรับคนที่เป็นคนโสดในวันนี้นะคะเรื่องราวที่ครูพูดพยากรณ์ของคนที่เลือกแฮนด์ครีมสีขาวมาทั้งหมดเนี่ยก็อย่าไปเชื่อทั้งหมดในดวงชะตานะคะเพราะว่ามันเป็นดวงทั่วไปและอีกนัยยะหนึ่งก็คือดวงไม่ใช่ทั้งหมดของชีวิตของคนเราดวงแค่ 30% เท่านั้นอีก 70 คือตัวเราล้วนๆเลยนะคะ อีก 70% ไม่ใช่ตัวเราล้วนขออภัยเป็นที่ที่เราอยู่ด้วย 30% และตัวเราอีก 40% นะดังนั้นเลขเด่นของท่านที่เลือกแฮนด์ครีมสีขาวก็คือ372นะคะฟังหูไว้หูอย่าไปเชื่ออะไรเยอะนะคะ <laughs> ดูเป็น guideline ดูเป็นแนวทางนะที่รักของครูเดี๋ยวเรามาดูเลือกดวงชะตาของคนที่เลือกแฮนด์ครีมสีชมพูกันนะคะว่ารหัสดวงชะตาของท่านจะได้รหัสอะไรนะคะ ได้5นะคะ2นะคะ5 2 10ลบ7เหลือ3นะคะก็จะได้เป็น523นะคะ523รหัสของท่านคือ523เลขเด่นของท่านในวันนี้ก็คือ5 2 3นะคะเดี๋ยวครูตั้งดวงสักครู่นะคะ ได้มาแล้วนะคะสำหรับดวงชะตาของคนที่เลือกแฮนด์ครีมสีชมพู มาดูในเรื่องของทางด้านการงานของคุณก่อนในวันนี้นะคะ การงานกัมมะพันธุ ถึงอัตตะตัวท่านเองฐาน 16 โสรสด้วยนะคะ การงานของท่านในวันนี้อาจจะมีปริมาณในเรื่องของทางด้านการงานเยอะ มีสิ่งที่ท่านมี ความคิดนะคะ อะไรใหม่ๆในเรื่องของการสร้างสรรค์ทางด้านการงานของท่านนะคะ ถ้าหากว่าวันนี้จะคิดพิจารณาในเรื่องของการงาน ก็สามารถที่จะทำได้นำเรื่องนะคะ โปรเจกต์ไอเดียอะไรใหม่ๆที่มาตกผลึกมาแล้วที่จะหรือที่จะมาทำใหม่ช่วงวันนี้จะเป็นวันที่ท่านตกผลึกและมองออก ในเรื่องของทางด้านการงานของท่านว่าเอ๊ะมีปัญหาอะไรมีช่องทางอะไรบ้างในเรื่องของการ ทำงานให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นหรือหารายได้เข้ามานะคะ เพราะมันเป็นสัมพันธ์ถึงความคิดของท่านคืออัตตาแล้วก็ใจของท่านด้วยคือพันธุนะคะสำหรับใครที่ทำงานร่วมกันกับครอบครัวนะคะ ก็มีโอกาสที่ดีในเรื่องของทางด้าน ความสัมพันธ์ในครอบครัวที่ว่าจะร่วมมือกันทำการงานให้มันมีกิจการที่ขยับขยายดีขึ้นเฟื่องฟูขึ้นในวันนี้นะคะถ้าหากว่าวันนี้เป็นวันที่จะต้องมาเจอกับคนในครอบครัวก็ลองปรึกษาหารือกันดูนะคะ ว่าจะทำยังไงอะไรเผื่อมีอะไร ไอเดียอะไรใหม่ๆนะคะที่มันมีโปรเจกต์ที่ดีๆแล้วสามารถที่จะลงตัวได้ในวันนี้ฐานเป็น 16 โสรสด้วยนะคะ มาดูในส่วนของ ทางด้านการเงินนะคะ การเงิน กระดุมพระ สัมพันธ์ถึงมรณะ โอ้โห วันนี้ใช้จ่ายอะไรไปเยอะนะคะ โภคา ไปซื้อจับจ่ายเข้าของหรือว่านะ เข้าของเป็นอสังหาริมทรัพย์อะไรก็ได้ วันนี้จะใช้เงินออกไปเยอะพอสมควรนะคะ แล้วก็ถ้าใครที่หวังในเรื่องของโชคลาภในวันนี้ก็ เสาร์นะคะ เดี๋ยวขอดูดาวเสาร์ชิ่งไปพยายะและเป็นอริด้วยนะคะ ไปสัมพันธ์ถึงทนัง โอ้โห วันนี้ใช้จ่ายเงินทองออกไปเยอะนะคะ เพื่อไปอะไรคะ แก้ไขปัญหาเป็นอาริเป็นพยายะนั่นเองนะคะ คือหนี้สินอะไรที่มีอยู่ก็ค่อยๆทยอยจับจ่ายแก้ไขปัญหาอะไรกันไปนะคะ ในกรณีของบางท่านก็อาจจะมีในเรื่องราวของการที่เพราะว่าทนังสัมพันธ์ถึงพยายะนะคะอริด้วยก็คือบางคนเอาที่เอาทางนะคะไปขายหรือว่าเอาทรัพย์สินที่มีอยู่แก้วแหวนเงินทองหรือว่าโทรศัพท์มือถือ iPad อะไรได้หมดเลยนะคะนำออกไปนะคะบางคนขัดสนในเรื่องของทางด้านการเงินจะต้องเอาปอกไปจำนำบ้างนะคะหรือว่าเอาไป ฝากเพื่อนไว้ก่อน <laughs> ให้เพื่อนใช้รายเดือนอะไรก็ว่ากันไปนะคะคือมีข้าวของเงินทองที่จะต้องหมุนเวียนเปลี่ยนที่จะเป็นเงินตัวเงินเข้ามานะคะสำหรับใครที่หวังโชคหวังลาภในวันนี้จริงๆครูเห็นนะ นิดนึงแล้วกันว่า เลขเด่นของท่านคือ523แล้วก็พันธุนะคะเป็นกรรมมาฐาน16โสรสนะคะ ลากลงเป็น12ก็คือฐานกำลังของพระราหูก็ลองเสี่ยงโชคดูบ้างเล็กๆน้อยๆเล็กๆน้อยๆนะคะอย่าไปเยอะ <laughs> อย่าไปเยอะมากมายนะคะเพราะว่าอย่าไปทุ่มอะไรเยอะนะคะแต่ว่าปัญหาหรือทางด้านการเงินของท่านจะถูกแก้ไขปัญหาไปได้ลุล่วงไปได้ด้วยดีปัญหาจบนะคะปัญหาจบอยู่นะคะแต่ก็ มันเป็นจบหนี้สินบางส่วนเท่านั้นมันไม่ใช่ว่าทั้งหมดเลยในวันนี้นะคะบางส่วนเท่านั้นเนาะนะคะอริพยยะแล้วก็สัมพันธ์ถึงนะคะมรณะได้ด้วยอ๋อไปที่ชิ่งที่จันทร์อีกนะคะเพราะ เสาฐานกำลังของพระจันทร์ชิ่งไปไหนไพทาสีนะคะขออภัยไปถึงตนุของตัวท่านแล้วก็ไปถึงมาตานะคะก็อาจจะจับจ่ายใช้สอยทางด้านเงินทองในวันนี้เรื่องของการดูแลสุขภาพนะคะดูแลบุตรบริวารของคุณก็เป็นได้เพราะว่าจันทร์เสานะคะเสาจันทร์นะคะขอนไม้ลอยน้ำ <laughs> ขอนไม้จมน้ำก็อาจจะมีรู้สึกแบบไม่โอเคสำหรับวันนี้เลยในเรื่องของทางด้านการเงินแต่ว่ามันเป็นคู่เครดิตหนี้สินฉะนั้นเงินที่ได้มาถ้านำไปวางแผนดีๆไปในเรื่องของการก่อให้เกิดรายได้ครูว่าก็มีพัฒนาไปต่อยอดได้อีกอย่าไปคิดอย่าไปซีเรียสอะไรมากนะคะเงินทองเป็นของนอกกายนะคะไม่ตายก็หาใหม่ได้ฉะนั้นมีแรงฮึดมีแรงสู้นะสองมือสองเท้านะคะอย่าเพิ่งท้อนะวันนี้ ก็ดีกว่าเมื่อวานพรุ่งนี้ต้องดีกว่าวันนี้ถ้าเราทำเต็มที่ทำให้มันดีที่สุดนะคะมาดูในเรื่องของสุขภาพทางด้าน ของตัวท่านดาวเสาร์เสีย2ตัวเลยนะคะดาวเสาร์เสีย2ตัวแล้วผสมจันทร์ไปด้วยก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของ อารมณ์ของตัวท่านด้วยวันนี้อารมณ์บ่จอยสักเท่าไหร่นะคะหรือว่า เอาเงินไปจับจ่อยใช้สอยแบบได้ข้าวได้ของมารู้สึกโอ้ดีนะคะฟินเวอร์แต่พอสักพักเอ๊ะฉันซื้อมาทำไมผมซื้อมาทำไมซื้อมาทำไมเนาะเสียดายตังค์จังเลยอะไรประมาณนี้หรือเปล่านะคะ อริสุขภาพร่างกายนะคะดาวเสาร์หมายถึงนะคะ ต้องระมัดระวังในเรื่องของกล้ามเนื้อนะคะผดผื่นคันภูมิแพ้นะคะ กระดูกสันหลังนะคะกระดูกโครงสร้างใหญ่ๆด้วยมือแขนขาก็ต้องระมัดระวังนะคะในเรื่องของบางคนลื่นหกล้มนะคะ แล้วก็ดาวศุกร์หมายถึง มดลูกนะคะ ระบบสืบพันธุ์ไขมันก็ต้องดูแลดีๆด้วยในวันนี้ อยากกินอะไรที่แบบว่าวันนี้เต็มที่เลย วันนี้บุฟเฟ่เลย <laughs> อะไรอย่างนี้นะคะดาวสัมพันธ์ถึงดาวอังคารด้วย อังคารเสาร์ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของอุบัติเหตุ ถ้าดูอุบัติเหตุแล้วเดี๋ยวครูขอเช็คนิดนึงว่าการเดินทางเป็นยังไงบ้างนะคะ สหัชชะการเดินทางนะคะ 4 ไปสัมพันธ์ถึงสุภะนะคะ มัชฌิมาโอเคนะคะ ในเรื่องของการเดินทางก็ต้องระมัดระวังจริงๆด้วยเพราะฐานเป็น 13 มหาอุดเลยนะคะ เช็ครถของคุณดีๆ รถอาจจะมีปัญหานะคะแล้วก็อาจจะมีเงินในเรื่องของการเอาเงินไปซ่อมรถซ่อมลาครูว่าดีกว่านะคะ ถือว่าถ้ามีอะไรที่จะเสียก็ครูขอให้สุขภาพท่านดีก่อนแล้วกันนะคะ เสียออกไปทางรถก็ได้นะคะ ให้มันเป็นแบบเหมือนฟาดเคราะห์ไปนะ ฉะนั้นดวงมันเป็นแค่ 30% อย่าไปซีเรียส อย่าไปอะไรมากมายนะ ดูเป็น guideline ก็พอ มาดูในเรื่องราวของความรักกันบ้าง คนที่มีคู่กันก่อนเลยนะคะ คู่ของคนรักสัมพันธ์ถึงปัตตนินะ สัมพันธ์ถึง ทาสาแล้วก็ปิตานะคะ เป็นดาวอาทิตย์ด้วย คู่ครองคนรักในวันนี้ก็ยังโชคดีอยู่นะคะ ว่าคู่ครองคนรักเนี่ยมีกำลังของราชาโชคนะคะ ถ้าหากว่าท่านที่อยากที่จะออดอ้อนคนรักคู่ครองนะคะ ว่านะ เพราะปิตาคือปากได้ด้วยเช่นกัน ไปถึงสัมพันธ์ถึงชาสานะคะ ก็คือถ้าจะให้แบบที่รักช่วยดูแลนู่นนี่นั่นให้ฉันหน่อยสิ ที่รักผมต้องการความช่วยเหลือนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย ที่ไม่ใช่ที่รักสิ คู่ครองคนรักของคุณก็มีโอกาสที่จะเข้ามาช่วยเหลือดูแลคุณได้ด้วยเช่นกัน แต่บางคนก็อาจจะแบบเหนื่อยอกเหนื่อยใจกับคนรักนิดๆหน่อยๆนะคะ ก็มีเขาเรียกว่ามีส่วนดีส่วนหนึ่งส่วนแย่ส่วนหนึ่งในวันนี้อาจจะไปทำกิจกรรมอะไรร่วมกันนะคะ คือสร้างบรรยากาศดีๆร่วมกันก็ได้เนาะ เหมือนกับว่าเหนื่อยจากตรงนี้แล้วไปทดแทนสิ่งนี้ไปหาอาหารอะไรอร่อยๆกินด้วยกันก็ได้ เพราะฐานเป็นราชาโชคอยู่ก็มีเหตุที่จะว่านะคะ บางคนถ้าหากว่ามีคู่ครองคนรักแล้วนะคะ เป็นดาวอาทิตย์ด้วยมีเรื่องราวที่จะต้องปรึกษาอะไรกันนะคะ เพราะฐานคนรักของคุณเป็นราชาโชคอยู่ก็ขอความช่วยเหลืออะไรจากเขาได้อยู่นะคะ เพราะสัมพันธ์ถึงชาสาการเหน็ดเหนื่อยเพื่อผู้อื่น ฉะนั้นนะ ให้มันออกทางคู่ครองคนรักดีกว่า คือทางด้านโหราศาสตร์เขาเรียกว่าเธอหรือฉัน ถ้าเธอมาพึ่งฉัน ฉันไปพึ่งเธอก่อนแล้วกัน <laughs> อะไรประมาณนี้ มาดูในส่วนของคนโสดกันบ้าง ความรักคนโสด ปุตตะสัมพันธ์ถึงลาภะ แล้วก็หินะด้วย คนโสดคะ ในวันนี้มันไม่ใช่วันของคุณสักเท่าไหร่นะคะ ถ้าหากว่าคุณจะไปแอบชอบใครหลงรักใครในวันนี้ก็อาจจะเป็นอะไรที่ มันเหมือน รักชอบปักจิตปักใจแต่ว่ามันอาจจะไม่ใช่ชั่วโมงของคุณในวันนี้ที่คุณจะไปแอลจะไปจีบจะไปแบบว่าทำคะแนนนำกับใครในช่วงเวลานี้นะคุณจะ เหมือนกับ ลุ่มหลงเนาะเพราะว่าศุกร์ราหูนะคะลุ่มหลงคนคนนั้นของคุณถูกอกถูกใจอะไรกันเยอะแยะมากมายแต่คนคนนั้นก็มีบางส่วนที่เขายังทำอะไรที่แบบ ไม่โอเคสำหรับทุกคนในความรู้สึกละกันต้องระมัดระวังนะคะว่า คนคนนี้ถ้าหากว่าคุณไปหลงรักหลงชอบเขาจริงๆเนี่ยเขาอาจจะทำให้คุณแบบแซดเศร้านะคะหม่นหมองอะไรทีหลังนะคะหรือว่าทำให้คุณแบบไม่ได้รู้สึกโอเคไม่รู้สึกดีนะมันอาจจะเป็นความรู้สึกรักชอบลุ่มหลงอะไรดีๆแบบเพ้อฝันจินตนาการไปไกลแต่สุดท้ายแล้วนะคะ คนคนนี้ก็อาจจะมีบางส่วนที่เป็นตำหนินะที่อาจจะเป็นข้อเสียที่คุณจะไม่ชอบในภายหลังก็ได้เพราะไปสัมพันธ์ถึงหีนะคือความเสื่อมนะคะปมด้อยอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะต้องระมัดระวังด้วยนะคะ ก็ในเรื่องของอารมณ์ทางด้านความรักของคุณด้วยนะต้องแบบ อย่าไปคาดหวังเยอะหรือว่าอาจจะเหมือนกับว่าคุณไปชอบเขาแต่เขาไม่ชอบคุณคุณก็พานเกลียดเขาอันนี้ไม่ได้นะที่รักของครูนะ ก็ซอฟๆไปก่อนในวันนี้นะคะ ดูเป็นไกด์ไลน์ดูเป็นแนวทางเท่านั้นยังย้ำนะคะว่ามันแค่ 30% เลขเด่นของคุณก็คือ523ในวันนี้นะคะ ก็ ฝากนะคะฝากกดไลค์เป็นกำลังใจถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะเหมือนสปอยหนังเลยเนาะ <laughs> จริงฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ในการทำคลิปให้กับครูด้วยสำหรับใครที่เข้ามาใหม่ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยเผื่อมีคลิปอะไรอัปเดตใหม่ๆจะได้ตามกันทันสำหรับใครที่อยากดูดวงส่วนตัวกับครูข้างล่างใต้คลิปนี้ก็มีรายละเอียดไว้เรียบร้อยแล้วนะคะก็ขอให้อวยพรให้กับทุกท่านมีความสุขความสมหวังในความรักขอทุกที่ที่ทุกท่านเดินทางไปเป็นดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์แคล้วคลาดปลอดภัยและขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงด้วยค่ะโชคดีนะคะขอบคุณมากๆค่ะบ๊ายบาย